วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางนุจรินทร์ถือสัตย์ประธานศูนย์บริการคนพิการทั่วไปชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งคณะกรรมการชมรมสมาชิกชมรมจัดกิจกรรมวันแม่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศูนย์บริการคนพิการทั่วไปชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอำนาจเจริญ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน